สวัสดีค่ะ พบกับพี่เชอรี่นะคะ แล้วก็นี่เจ้าหืน หืนอะไรนะ หืนบอกว่าตอนนี้หืนอยู่บนกล่องอะไรก็ไม่รู้ค่ะ เนื่องจากเรามีสปอนเซอร์แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้สปอนเซอร์ใจดีของเราเอาอะไรมาให้เราลองบ้างใช่ไหมเจ้าหืน หืนอยากรู้ไหมว่าขนมวันนี้คืออะไร อุ๊ย พี่หลุดไปแล้วว่าเป็นขนม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าวันนี้นะคะมีอะไรมาให้เจ้าชินชิล่าของเราได้ลองบ้างรวมถึงเจ้าหื่นวันนี้ต้องพุงกางแน่ๆเลย โอ้มาดูกันนะคะ นี่กล่องอุ้ยหื่นอึไว้ก่อนเลย <laughs> ประเดิมไว้ นี่นะคะ กล่องตอนนี้ของเราค่ะ เป็นสินค้าของชินชิล่านะคะของ Bunny Nature ค่ะ ชื่อเนี่ยคือ Bunny แต่ว่าวันนี้ของที่เราได้อยู่ในนี้ทั้งหมดนะคะ เห็นเจ้าของเขาแว่วๆมาว่าคัดสรรสำหรับขนมแล้วก็อาหารรวมถึงหญ้าที่เป็นของชินชิล่าเท่านั้นมาให้เราได้ลองกัน เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูกันค่ะว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้าง แต่ต้องหาที่วางเจ้าหื่นก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
Okay.
ไปหื่นประจำที่ก่อน นี่อยู่อย่างนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวดูซิว่าเจ้าหื่นจะรู้งานไหมสำหรับสปอนเซอร์ของเราที่เขาให้เรามา จริงๆอ่ะถ่ายไปแล้ว take หนึ่งแต่ว่าลูกค้าเข้ารัวๆ ก็เลยต้องมาทำแอบเปิดกล่องใหม่ทำไมหื่นจะลงมาดูเหรอ นี่คือของที่เขาให้มาทั้งหมดนะคะ ก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยค่ะ เรียกได้ว่าเขาบอกพี่ว่าครบจบสำหรับชินชิล่าที่เขามีเขาก็ใส่มาให้ดูหมดเลยนะคะ ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใจดี Bunny Nature ด้วยนะคะ นี่ก็คือหญ้าถุงแรกก่อนเลยของ Bunny Nature กลิ่น หอมดี พี่คิดว่าน่าจะเป็น ทิโมธีนะ ถ้าจากประสบการณ์ คิดว่าเป็นทิโมธีนะคะ นี่ตัดฟ่อนมาแล้วอย่างดี เดี๋ยวเราดูก่อนว่ามีสินค้าอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวเรามาลองให้เจ้าหืดลองกินดูหืดเตรียมตัวนะ นี่ทิโมธีแล้ว1ถุง ต่อไปหญ้าค่ะ อันนี้น่าจะแพ็คมาจากตัวอย่างนะคะ เป็นพรีเมียมอัลฟาฟานะคะ ของ Bunny Republic ใช่ Bunny Nature ไหมมันคืออันเดียวกันหรือเปล่า เอาเป็นว่าของ Bunny Republic นะคะ อันนี้นี่ป้ายบอกมานี่ หืนอยากลองเหรอ ใจเย็นๆลูก ใจเย็นๆเจ้าหืน นี่ อันนี้อันที่3อันนี้คืออะไรล่ะเนี่ย เฮิน เดี๋ยวโถฉันแตก อันนี้เป็น bedding นะคะของ Bunny Nature ค่ะ พี่คิดว่าอารมณ์น่าจะคล้ายๆเหมือนที่รองกรงแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ขี้เลื่อยนะคะ น่าจะเป็นหญ้าแห้งมากกว่า แต่ว่าถ้าของพี่อันนี้อาจจะใช้ในห้องน้ำนะ เพราะว่ากรงส่วนใหญ่ที่พี่แนะนำให้เลี้ยงก็คือจะเป็นกรงที่มีลิ้นชัก เพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะรองไว้ในห้องน้ำค่ะ ต่อไป อาหารนี่มาอันแรกก่อนเลย อันนี้เป็นของ Bunny Nature นะคะ Bunny Base แต่ว่าเขาบอกว่าเป็นอาหารของชินชิล่านะคะ คิดว่าน่าจะเป็น sample ที่ส่งมาให้เราดูอ่ะ ต่อไปมีอีกค่ะ โอ้อันนี้เป็นอาหารเลย ชินชิล่าดรีมเดี๋ยวลองสิ อันนี้เป็นอาหารของชินชิล่านะคะ อ่านไม่ค่อยออกเท่าไหร่บางอย่างเป็นภาษาเยอรมันอ่ะเดี๋ยวลองดูกัน แต่นี่ก็คือมีส่วนผสม 69 ชนิดนี่เขาบอกบำรุงหัวใจ แล้วก็ฟัน แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น ปลอดภัยสำหรับชินชิล่าประมาณนี้ คร่าวๆ แล้วก็ขนมเพียบเลย มีถุงในขนมนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวดูสิ อารมณ์คือเป็นคุกกี้นะคะ ซึ่งพี่อาจจะชอบให้ขนมเป็นลักษณะประมาณนี้ เพราะว่ามันค่อนข้างปลอดภัย เพราะว่าเหมือนเป็นหญ้าอัดอะค่ะ เด็กๆก็จะกินได้ตลอดเวลา นี่อันนี้ My Little Sweetheart คืออื่นไอหื่นยามาเยอะมาก อันนี้เป็นแครกเกอร์นะคะ banana cracker อันนี้เป็นแครอท นี่เฮิน <laughs> อันนี้มี slow motion ให้ดูด้วย เฮินมานี่ก่อน เดี๋ยวจะเตรียมกินแล้ว มานี่มา อยู่ในกล่องก่อนแล้วกัน อ่ะ นี่นะคะ นี่แล้วก็อันนี้ My Little Sweetheart เป็น red berry ก็คือเป็นรูปหัวใจแหละ เขาก็เลยตั้งชื่อว่า My Little Sweetheart อันนี้ My Little Sweetheart เป็น Dandelion มีน้องบอกว่าตัวนี้ดีมาก เขาใช้กันอยู่นะ นี่อ่ะวางไว้ให้ ขนมมีเยอะมากเลย พี่ว่าเขาจัดมาให้พี่ทุกแบบเลยอ่ะ อันนี้เป็นบิสกิตนะคะบีทรูท อันนี้เป็นแครกเกอร์เหมือนกัน เป็นรสแพร ลูกแพรนะคะ นี่เยอะแยะมากมายเชียว เดี๋ยวเรามาลองให้คืนกินกัน นี่มีอีก มีอีก มีอีก4กล่อง เดี๋ยวคืนอย่าเพิ่งยังไม่ถึงเวลา นี่นะคะ อันนี้เป็น herb นะคะ เป็นบิสกิตรส herb อันนี้เป็นบิสกิตแอปเปิ้ลโอ้มีหลายรสชาตินะเนี่ย อันนี้เป็นบิสกิตนะ อันนี้จะผลไม้รวม แล้วก็อันสุดท้ายก็คือพาสเล่นะคะ นี่มา เราลองอันไหนก่อนดีอะ เอาเป็นเขาบอกว่าแดนดีไลออนดีใช่ไหมงั้นพี่ลองแดนดีไลออนเฮินยังไม่ต้องไปไหนหืนมากินคุกกี้ก่อน ก่อนอื่นเดี๋ยวเราปิดกล่องก่อนนะคะหืนจะได้มีที่ยืน
Okay.
อ่ะมา โอ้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 น้องมีโบชัวมาด้วย เดี๋ยวให้ดูโบชัวแป๊บนึง ปิดกล่อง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  ดูซิว่าหื่นจะรู้งานดีไหม เดี๋ยวลองดูซิ นี่เลยนะคะ My Little Sweetheart Dandelion นั่นหืนอย่าไปล้มของเขา อ่ะมา เรามาลองดูกันค่ะ แล้วเดี๋ยวสุดท้าย ตอนก่อนจะปิดคลิป เดี๋ยวพี่จะพาไป ให้เด็กๆทั้งฟาร์มกินเลย แล้วดูซิว่าการกินแต่ละตัวเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ไม่ใช่ลูก มันคืออันนี้ลูกหืน โอ้แพ็คซีลมาอย่างดีเลย นี่นะคะ นี่เราก็แกะ อื่นมาทางนี้ อื่นมาทางนี้ ขนมอยู่ทางนี้ไม่ใช่ทางโน้น นั่นล้มหมดแล้วระเนระนาดแล้ว นี่นะคะ นี่เดี๋ยวเรามาลองกินกัน ดูสิ เจ้าหื่นจะ รู้งานดีไหมอ่ะนี่ลูกขนมหันหน้าเข้ากล้องก่อน นี่หันหน้าเข้ากล้องก่อน นี่ เฮ้ยอ้าวทำตกเอาใหม่ อ่ะเอาใหม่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 นี่อันนี้
ดูจะ
เฮ้ยเฮ้ย นี่รู้งานอยู่รู้งานอยู่ นะคะอ่ะนั่งกินดีๆลูก เอาไปแอบเอาไปแอบเอาไปแบ่งเมียไหม เดี๋ยวไปแบ่งเมียดีกว่านะ ใช้ได้ไหมหื่น โอ้ยกินดีมากเลย หื่นบอกว่าอร่อยมากเลยเดี๋ยวหื่นจะเอาไปแบ่งเมียที่บ้านนะครับตอนนี้เมียของหื่นท้องอยู่ขนมแบบนี้คนท้องก็กินได้นะคะเพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบหญ้าอาจเป็นคุกกี้ประมาณนี้ท้ายคลิปนี้เดี๋ยวจะเอาขนมทั้งหมดรวมถึงอาหารที่สปอนเซอร์ใจดีของเราในวันนี้ให้มานะคะให้กับเด็กๆที่ฟาร์มกินให้หมดเลยค่ะขอบคุณ Bunny Republic นะคะแล้วก็ Bunny Nature ด้วยนี่ให้เขาเรียกว่าอะไรอะ ให้เป็นโบชัวมานะคะก็เดี๋ยวของพวกนี้เดี๋ยวพี่จะสั่งมาลงที่ร้านด้วยค่ะเพราะว่า เราก็ติดต่อไปแหละเนื่องจากมีน้องๆหลายท่านทักมาเยอะมากเขาก็เลยส่งสปอนเซอร์มาให้เด็กๆที่ฟาร์มก่อนบอกว่าถ้าไม่ดีจริงไม่ต้องมาขายนะคะประมาณนี้เราลองแล้วเจ้าหื่นบอกว่าดีจริงค่ะกินหมดแล้วดูสิเริ่มไปหาขนมใหญ่เลยนะคะก็วันนี้ไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะพาเจ้าหื่นไปให้อาหารเมียและเบบีของเขาก่อนนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ